รถไอติมมา ความบันเทิงเกิดแล้ว มันบ่ถามจ้าคำว่าแม่มันมีเงินบ่
อ่ะเด็กมีกี่คนเร็วเอาเร็วอย่าเดี๋ยวยายจ่ายให้เร็ว
เบิ่ง อ้าวมีคนเลี้ยง มีคนเลี้ยง <laughs> อันนี้ก็เด็กเด้อเนี่ย
เลี้ยงเลี้ยงเด็ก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 โขงได้ไหม
เด็ก เด็กโผล่มา
นี่ค่ะ ฮะน่ะ เอาไอเนี่ยให้ไอหมีมันอันละ
ปาด
เรื่อง
สิบบาท เอาเลยเอาเลย
นุ้ยต้องเอาคือกันเด้
โอ้ยเอามันมันเป็นเยลลี่นะมันไม่
เออเออเออเองนี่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 สิบบาทก็พอแล้ว
เยลลี่เยลลี่ นู่นแหละเยลลี่
เอาเลยมิ้นเอาไหมมิ้น
เออ
ที่บาทละเยลลี่
เดี๋ยวยายจ่ายให้
อยู่แถบนู้นค่ะพี่อยู่พี่หยิบเลยอยู่แถบนู้น
โอ้ขอบคุณค่ะ ค่าก็เอาเยลลี่แหละนุ้ย โอ้ย มีมีอัน
อยู่แถบนู้นพี่เปิดเลย
มีสปอนเซอร์เลี้ยงแล้วบัดนี้ <laughs> สปอนเซอร์เสียดำ
เยลลี่
<laughs> ป้าหรืออยู่ห้องข้างเทิงเนาะนี่ เด็กน้อยแตกยงยง
มีเยลลี่ม่วงเยลลี่แดงมีไหมเยลลี่แดงอ๋อมีเยลลี่
ขอบคุณครับป้านิดก่อนไปขอบคุณครับป้านิดก่อน
นี่ละ นี่ตัวนี้
ก้มหัว ก้มหัวลงด้วย
ครับเอาอีกอันนึง
เออ ของครับเอากับแม่นุ้ยนู่น
สีแดงอีกอันหนึ่ง
สองอัน อันนี้เอาสีแดงเหรอ
อ่าได้ลูกได้
อันนี้นี่ลูก
เออสีแดง
มีเยลลี่แดงกับเยลลี่ม่วง
เยลลี่แดงอีกสองอันลูก
เอาบอก บอกกล้องบอกกล้อง บอกกล้องเลี้ยว
เดี๋ยว
เลี้ยวไปแล้ว ไอติมเจ้าประจำกับเขามามันเลี้ยวงกออกไปแล้วอ่ะขอบคุณครับก่อน
ผมก้าวมันหล่นลูก
ก้มหัวทำไงเออ ไปนั่งกินค่ะ กินไอติมกินไอติม
มีถ้วย ถ้วยแล้วก็